ย้อนกลับไป คุณผู้ฟังเคยรู้ไหมว่า ไอเดียเริ่มต้นของ Airbnb เกิดจากการที่คน 3 คนต้องการจ่ายค่าเช่าห้อง ใครจะไปรู้ว่าเรื่องเล็กๆ จะกลายเป็นธุรกิจระดับโลก บทนำนี้จะพาไปรู้จักภาพรวมของการเดินทางจากที่นอนเป่าลมสามหลัง สู่แพลตฟอร์มที่เชื่อมโลกทั้งใบเข้าหากัน เรื่องราวเริ่มจากความต้องการแก้ปัญหาเฉพาะหน้า แต่ขับเคลื่อนด้วยการมองเห็นโอกาสเชิงธุรกิจ และการตัดสินใจที่กล้าฝืนความรู้สึกแบบเดิมๆของวงการโรงแรม เราจะฟังทั้งปาฏิหาริย์และความล้มเหลว ทั้งการค้นพบรูปแบบธุรกิจใหม่ และบทพิสูจน์ความไม่แน่นอนเมื่อต้องเผชิญกฎระเบียบ และเหตุการณ์ไม่คาดฝัน บทนำนี้ตั้งคำถามเพื่อกระตุ้นความสนใจ ว่าอะไรทำให้แพลตฟอร์มคนแชร์ที่พัก กลายเป็นสิ่งที่โลกต้องเรียนรู้ จากนี้ไปเราจะเดินตามลำดับเวลา ตั้งแต่จุดเริ่มต้นจนถึงบทเรียนที่ธุรกิจและผู้นำควรรู้ เตรียมตัวหายใจกับการเล่าเรื่องที่เน้นคน เหตุการณ์ และการตัดสินใจ จุดเริ่มต้นจริง ๆ เกิดขึ้นในช่วง 2007 เมื่อ Brian Chesky และโจเก็บเบียร์เสนอที่นอนเป่าลมให้แขกในงานออกแบบที่โรงแรมจองเต็ม ความคิดนี้ไม่ได้มาจากแผนธุรกิจที่ซับซ้อน แต่เกิดจากการแก้ปัญหาเฉพาะหน้า พวกเขาเห็นว่ามีความต้องการที่พักชั่วคราว ซึ่งระบบเดิมยังตอบไม่ได้ จากการทดลองด้วยที่นอนเป่าลม 3 หลังที่อพาร์ตเมนต์ พวกเขาเริ่มเชื่อว่าโมเดลนี้สามารถขยายได้ ถ้ามีระบบที่เชื่อถือได้ และการชำระเงินที่ปลอดภัย การตั้งชื่อเวอร์ชั่นแรกว่า Air Bed และ Breakfast สื่อถึงความเรียบง่ายและการต้อนรับ แต่ปัญหาเชิงปฏิบัติ เช่น ความปลอดภัย การจ่ายเงิน และภาพลักษณ์ทำให้การเติบโตไม่ใช่เรื่องง่าย ในช่วงแรก ทีมงานใช้วิธีทดลองจริงกับผู้ใช้น้อยๆ เพื่อเรียนรู้พฤติกรรมของทั้งคนเช่าและคนให้เช่า การทดลองนี้สอนให้พวกเขาเห็นว่าธุรกิจนี้ไม่ใช่แค่แพลตฟอร์มเทคโนโลยี แต่เป็นระบบความสัมพันธ์ระหว่างคน ซึ่งต้องการมาตรฐานและเครื่องมือสร้างความน่าเชื่อถือ หลังจากการทดลอง Airbnb ต้องเผชิญกับปัญหาเรื่องเงินทุน และการเติบโตช้า ไบรอันและโจ ร่วมกับเนธานบรีชาชิก พยายามหาทางทำให้ธุรกิจมีรายได้เพียงพอ หนึ่งในความคิดสร้างสรรค์ที่เป็นที่รู้จัก คือการทำซีเรียล Limited Edition เพื่อระดมทุนระหว่าง 2008 สินค้านี้สร้างรายได้และได้สื่อสารแบรนด์ในยุคเริ่มต้นได้อย่างชาญฉลาด แต่ปัญหาหลักคือการขยายฐานผู้ใช้ จุดเปลี่ยนสำคัญมาถึงเมื่อต้นปี 2009 เมื่อทีมงานได้รับการคัดเลือกให้เข้าร่วมโปรแกรม Y Combinator โปรแกรมนี้ให้คำปรึกษาและเครือข่ายที่จำเป็นต่อการหาระดมทุนเพิ่มเติม การเข้าโปรแกรมทำให้พวกเขาปรับผลิตภัณฑ์ และเน้นการแก้ปัญหาด้านความเชื่อถือ เช่น ระบบรีวิว การยืนยันตัวตน และการชำระเงินบนแพลตฟอร์ม การตัดสินใจเข้าร่วม Y Combinator จึงกลายเป็นจุดเริ่มต้นที่ช่วยให้ธุรกิจจากแนวคิดเล็กๆ ขยับไปสู่สเกลที่ลงทุนได้จริง ปัญหาหลักที่ขวางการเติบโตของ Airbnb คือความเชื่อถือของผู้ใช้ คนให้เช่ากลัวเรื่องความปลอดภัย ผู้เช่ากลัวเรื่องคุณภาพที่พัก ทีมงานเน้นพัฒนาระบบรีวิว การตรวจสอบตัวตน และนโยบายการชดเชยความเสียหาย พวกเขายังออกแบบระบบการชำระเงินที่เก็บเงินไว้ก่อน และปล่อยให้เจ้าของที่พักได้รับภายหลัง เมื่อการเข้าพักเสร็จสิ้น การออกแบบสิ่งเหล่านี้เปรียบได้กับการสร้างสัญญาสังคมออนไลน์ ที่ทำให้คู่สัญญาทั้งสอง รู้สึกปลอดภัยที่จะแลกเปลี่ยนกันบนแพลตฟอร์ม อีกส่วนที่สำคัญคือ ภาพลักษณ์ของการสื่อสารระหว่างเจ้าของที่พักกับผู้เช่า การออกแบบหน้ารายการที่ชัดเจน การถ่ายภาพคุณภาพ รวมถึงการแนะนำแนวปฏิบัติที่ดี สิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นเทคโนโลยีที่ดูเรียบง่าย แต่แท้จริงแล้วเป็นโครงสร้างพื้นฐานของความไว้วางใจ เมื่อผู้ใช้เริ่มรู้สึกปลอดภัย แพลตฟอร์มจึงสามารถขยายตัวแบบทวีคูณได้ บทนี้จะชี้ให้เห็นว่าการให้ความสำคัญกับคนและกฎการใช้งานเป็นหัวใจสำคัญของการเติบโตเชิงธุรกิจ เมื่อระบบความเชื่อถือเริ่มทำงาน Airbnb ก็เริ่มขยายตัวอย่างรวดเร็วในช่วงปี 2009 ถึง 2012 การเติบโตของผู้ใช้นำมาซึ่งการลงทุนใหญ่ และการตั้งสำนักงานในหลายประเทศ โมเดลเจ้าของที่พักที่เป็นคนธรรมดาทำให้ Airbnb มีความหลากหลายของที่พักที่โรงแรมแบบดั้งเดิมไม่สามารถให้ได้ ธุรกิจนี้เริ่มมีผลกระทบต่ออุตสาหกรรมการท่องเที่ยว เห็นได้จากรายได้ของชุมชนท้องถิ่นที่เพิ่มขึ้น และการแข่งขันด้านราคา และประสบการณ์ที่มากขึ้นจากฝั่งโรงแรมดั้งเดิม อย่างไรก็ดี การขยายตัวยังมาพร้อมความท้าทายด้านกฎระเบียบ และการจัดการชุมชนที่เติบโตเร็วเกินความสามารถของระบบเดิม Airbnb ต้องเรียนรู้ที่จะทำงานกับเมือง และหน่วยงานท้องถิ่น เพื่อหาจุดสมดุลระหว่างการเติบโตทางธุรกิจ และการปกป้องสิทธิของชุมชน บทนี้จะสังเกตกระบวนการขยายตัว และการปรับตัวเชิงกลยุทธ์ ที่ทำให้แพลตฟอร์มสามารถเติบโตแบบสากลได้ ทุกความสำเร็จย่อมมีความผิดพลาดสำหรับ Airbnb ความท้าทายที่ชัดเจน คือการเผชิญหน้ากับกฎหมายท้องถิ่น และเหตุการณ์ที่ทำลายความเชื่อถือบางกรณี มีเหตุการณ์ความปลอดภัย และความขัดแย้งกับเจ้าของอพาร์ตเมนต์ที่ทำให้ชุมชนบางแห่ง กดดันรัฐบาลท้องถิ่นให้ควบคุมแพลตฟอร์ม นอกจากนี้ นโยบายบางอย่างของบริษัทในช่วงแรก ถูกวิพากษ์วิจารณ์ว่าไม่ได้คำนึงถึงผลกระทบต่อชุมชนอย่างเพียงพอ การตอบสนองของ Airbnb ในบางช่วง ถูกมองว่าสายไป หรือไม่ละเอียดพอทำให้เกิดความตึงเครียดกับหน่วยงานกำกับดูแล และผู้มีส่วนได้เสียท้องถิ่น บทเรียนที่สำคัญคือ การเติบโตอย่างรวดเร็ว ต้องมาพร้อมระบบกำกับดูแลภายใน และการมีบทสนทนาที่จริงใจกับชุมชน ความผิดพลาดเชิงกลยุทธ์หลายครั้ง จึงเป็นข้อเตือนใจว่าเทคโนโลยีอย่างเดียวไม่พอ ต้องมีการออกแบบการดำเนินงานที่รับผิดชอบร่วมด้วย เมื่อ Airbnb เติบโต บริษัทเริ่มมองหาวิธีขยายคุณค่าเกินกว่าที่พัก หนึ่งในการเคลื่อนไหวสำคัญ คือการเปิดตัวบริการประสบการณ์ ซึ่งเน้นกิจกรรมหรือทัวร์ที่เจ้าของบ้านหรือคนท้องถิ่นจัดให้ การขยับนี้เปลี่ยนภาพลักษณ์จากแพลตฟอร์มให้เช่าที่พัก เป็นแพลตฟอร์มการท่องเที่ยวแบบองค์รวมในทางธุรกิจ การกระจายรายได้จากหลายผลิตภัณฑ์ ช่วยลดความเสี่ยง และเพิ่มโอกาสในการมีรายได้ต่อผู้ใช้คนเดียวกัน นอกจากนี้ โมเดลการตั้งราคาแบบ dynamic และระบบแนะนำที่ปรับตามพฤติกรรมผู้ใช้ทำให้แพลตฟอร์มสามารถจับตลาดเฉพาะได้ดีขึ้น แต่สิ่งสำคัญคือการรักษาอัตลักษณ์ของการเป็นแพลตฟอร์มที่ยึดคนเป็นศูนย์กลาง ทั้งผู้ให้บริการและผู้รับบริการ การจัดสมดุลนี้เป็นหัวใจที่ทำให้แนวคิดเดิม ขยายไปสู่บริการใหม่ๆ โดยไม่สูญเสียความไว้วางใจของชุมชน เมื่อถึงปี 20200 การระบาดใหญ่ทดสอบทุกรูปแบบธุรกิจ รวมถึง Airbnb การเดินทางลดลงอย่างฮวบฮาบ รายได้จากการจองหดหายอย่างรวดเร็ว บริษัทต้องตัดสินใจเชิงกลยุทธ์ ทั้งการเสริม host ปรับนโยบายการยกเลิก และลดค่าใช้จ่ายภายใน การตัดสินใจเหล่านี้มีผลกระทบระยะยาวต่อวัฒนธรรมองค์กร และความสัมพันธ์กับชุมชน host อย่างไรก็ดี วิกฤตนี้ก็เป็นตัวเร่งให้เกิดนวัตกรรมบางอย่าง เช่น การเน้นที่การเช่าระยะยาว การสนับสนุนการทำงานระยะไกล และการพัฒนามาตรการความสะอาดที่เข้มงวดขึ้น การฟื้นตัวหลังการระบาด แสดงให้เห็นว่าธุรกิจที่มีเครือข่ายผู้ใช้จำนวนมาก สามารถปรับตัวได้ถ้ามีความยืดหยุ่น และความใส่ใจต่อผู้มีส่วนได้เสีย บทนี้จะวิเคราะห์การตัดสินใจเชิงนโยบายในช่วงวิกฤต และสิ่งที่ธุรกิจเรียนรู้เกี่ยวกับความยืดหยุ่นของแพลตฟอร์ม หนึ่งในสถานการณ์สำคัญของ Airbnb คือการออกสู่สาธารณะในปี 20200 เมื่อบริษัทเปิดขายหุ้นแก่สาธารณชน การเป็นบริษัทมหาชน เปลี่ยนความคาดหวังจากนักลงทุน และสาธารณะ ความโปร่งใส งบการเงิน และการเติบโตระยะยาว กลายเป็นประเด็นหลักที่ต้องบริหารจัดการ การเป็นบริษัทจดทะเบียน ยังทำให้ Airbnb ต้อง balance ระหว่างการเติบโตเร็ว และการสร้างผลประกอบการที่ยั่งยืน บริษัทยังคงขยายผลิตภัณฑ์และตลาด แต่ต้องเผชิญกับการแข่งขันที่หลากหลาย ทั้งจากแพลตฟอร์มอื่น และการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมผู้เดินทาง บทนี้จะสรุปเส้นทางการเติบโตสู่สาธารณะ และความหมายของการเป็นบริษัทระดับโลกสำหรับวิสัยทัศน์ด้านการเดินทางที่เปลี่ยนไป ใครจะไปรู้ว่าที่นอนเป่าลมสามหลัง จะเป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงอุตสาหกรรมการเดินทาง บทสรุปนี้สรุปบทเรียนสำคัญที่ผู้นำและธุรกิจควรนำไปใช้ ประการแรก ให้ยึดคนเป็นศูนย์กลาง ทั้งผู้ใช้และชุมชนรอบข้าง ประการที่ 2 การเติบโตต้องมาพร้อมระบบกำกับดูแลภายใน และการสื่อสารเชิงนโยบายที่ชัดเจน ประการที่ 3 ความยืดหยุ่นในการปรับตัวเมื่อเผชิญวิกฤต คือทรัพยากรที่มีค่าที่สุด สุดท้าย เทคโนโลยีสามารถเป็นตัวเร่ง แต่ความสำเร็จระยะยาวขึ้นอยู่กับการออกแบบระบบที่รับผิดชอบต่อผู้คนและสังคม Airbnb สอนให้เราเห็นว่าแนวคิดเรียบง่ายที่แก้ปัญหาจริงได้ สามารถเติบโตเป็นพลังที่เปลี่ยนโครงสร้างอุตสาหกรรมได้ จบด้วยคำถามถึงผู้ฟังว่า ธุรกิจของคุณพร้อมจะเรียนรู้จากทั้งปาฏิหาริย์และข้อผิดพลาดเหล่านี้หรือไม่ หวังว่าคลิปนี้จะทำให้ทุกคนเข้าใจเบื้องหลัง ความสำเร็จและวิธีคิดในมุมมองต่างๆ ถ้าเพื่อนๆชอบคอนเทนต์ถอดรหัสกลยุทธ์ธุรกิจและเทคโนโลยีในสไตล์ Geek Business Story แบบนี้ อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่คุณจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ต่อๆไปสำหรับใครที่อยากศึกษาเรื่องราวของบริษัทเทคโนโลยี หรือโมเดลธุรกิจอื่นๆ ต่อ ผมได้เลือกวิดีโอที่น่าสนใจไว้ให้แล้วบนหน้าจอ คลิกเข้าไปชมต่อได้เลยครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ